สวัสดีครับ ลุงตุ้มสวนผสมเกษตรอินทรีย์ วันนี้จะขอแนะนำอีกสักแปลงหนึ่งนะครับ เป็นแปลงสวนผสมเกษตรอินทรีย์ ทั้งหมด 4 ไร่ พิกัดแปลงตรงนี้ตั้งอยู่ตำบลหนองปลือ อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ตามลิงก์แผนที่ด้านท้ายคลิปที่ใส่ไว้ให้นะครับ แปลงนี้เป็นที่จัดสรรเหมือนเดิมครับ แต่เป็นการจัดสรรแปลงเดี่ยว พื้นที่ทั้งหมด 4 ไร่ครับ มีปลูกต้นไม้ไว้ให้ มีปลูกกล้วย มีบ่อน้ำ ได้ปลูกไม้ยืนต้นไว้ เป็นไม้พยุง ยางนา ไม้สัก มะฮอกกานี ตะเคียนทอง ซึ่งเป็นไม้ป่าหลายชนิดเลยนะครับ ปลูกไว้รอบแปลง ส่วนด้านใน ปลูกเป็นไม้ผลไว้ อย่างเช่นมะม่วง ฝรั่ง มังคุด ขนุน แล้วผลไม้อีกหลายอย่าง ปลูกต้นกล้วยไว้ 400 ต้น เพื่อให้เป็นพี่เลี้ยงต้นไม้ ผืนนี้ยังต้องรอการพัฒนาอีกเล็กน้อย ยังไม่มีไฟฟ้านะครับ ยังไม่มีน้ำประปา รอความเจริญเข้ามาถึง คาดว่ากรมชลประทานส่งงานเรียบร้อย ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นถนนคอนกรีตครับ ไฟฟ้าก็จะเข้า น้ำประปาก็จะเข้าแล้ว เพราะฉะนั้นแปลงนี้ลุงตุ้มขายแบบถูกมากนะครับ 4 ไร่ขายแค่ 3 ล้านบาท เน้นนะครับว่า 3 ล้านบาทเท่านั้น อาจจะมีคำถามว่าแล้วไม่มีไฟฟ้าจะอยู่ยังไง ลุงตุ้มแถมโซลาร์เซลล์ 3 กิโลวัตต์ให้ 1 ชุดครับ พอที่จะใช้แสงสว่าง พอที่จะใช้ปั๊มน้ำ แล้วก็พัดลมหม้อหุงข้าว ตู้เย็นใช้ได้ครับ แถมให้ 1 ชุด ส่วนเรื่องน้ำใช้ไม่ต้องห่วงครับ มีบ่อน้ำอีก 1 บ่อ อยู่ในพื้นที่ของเรา ที่พื้นนี้ถูกมาก ราคาไม่แพงเลยนะครับ แล้วก็อีกไม่นานถนนเลี่ยงเมืองพนัสนิคม จะตัดผ่านใกล้ๆที่นี้ ไม่ไกลครับ ไม่เกิน 1 กิโลเมตร ก็จะเป็นแนวถนนเลี่ยงเมืองนะครับ หรือเราจะเรียกว่าถนนวงแหวนรอบเมืองพนัสนิคมนะครับ อนาคตที่ผืนนี้เจริญแน่นอน ราคาที่แถวรอบนี้ขึ้นหมดแล้ว เดี๋ยวนี้ราคาจับต้องไม่ได้ ตอนนั้นลุงตุ้มซื้อมาก็ราคาไม่ได้แพงมากนัก ทำการพัฒนาไปอีก ใช้งบไปพอสมควรแล้วก็ปลูกต้นไม้ ดูแลรักษาพื้นที่ ขึ้นมา เปิดขายกันไม่แพงครับ4ไร่ 3 ล้านบาท ติดต่อลุงตุ้มได้ตลอดเวลานะครับตามลิงก์เบอร์โทร ด้านล่าง แล้วก็ลิงก์แผนที่ถ้าสะดวกที่จะไปดู พื้นที่จริงนะครับไปตามลิงก์ได้เลย ปักหมุดไว้ตรงเป๊ะ ที่ผืนนี้เหมาะสำหรับการเก็บสะสม รอความเจริญอีก นิดนึงนะครับซึ่งราคาตรงนี้ไม่แพงเลย ถ้าคิดว่าจะอยู่อาศัยเลยก็ได้นะครับ เป็นอะไรที่ท้าทายพอสมควร แต่ไม่ต้องห่วงนะครับลุงตุ้มให้ไฟฟ้า เป็นโซลาร์เซลล์ไว้ให้มีบ่อน้ำใสสะอาดครับ สะดวก แวะมาดูพื้นที่กันนะครับถ้า วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ลุงตุ้มจะอยู่บริเวณใกล้ๆนี้นะครับ อยู่ไม่ไกลจากพื้นที่ผืนนี้ จะนัดพูดคุยกันยินดีครับ โทรหาลุงตุ้มนะครับ ลุงตุ้มได้วางลิงก์เบอร์โทรไว้ให้ เบอร์ติดต่อไว้ให้ โทรพูดคุยกันได้ตลอดเวลาครับ